ทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสะพานแคบที่สุดนะฮะทางรถไฟที่แบบดังมากๆถ่ายรูปออกมาสวยมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะเช้าๆเมื่อกี้รถไฟวิ่งผ่านแล้วไม่ได้จังหวะเนาะถ้าเกิดเราไปเนี่ยบางทีรถไฟก็ผ่านไปแล้วยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะตรงจุดนั้นนะคนจะแบบชอบไปถ่ายรูปถ้าเกิดใคร search ดูสะพานแคบใน Google ก็ได้นะเดี๋ยวเราพาบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะมาให้ชมนี่ฮะ ทางออกทางเข้าทางนี้ฮะทุกคน นะฮะเดินไปนิดเดียว200 เมตรก็จะถึงสะพานแคบแล้วก็ใกล้กับต้นยางพาราต้นแรกของไทย ย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือบ้านในสวนโฮมสเตย์จ้านี่ฮะ เห็นไหมฮะทางเข้าทางออกตรงนี้ นะฮะ ซอยเข้าเนี่ยจะติดกับ สวนสาธารณะที่มีต้นยางพาราต้นแรกแล้วก็สะพานแคบเลยทุกคน ที่ตอนเช้าๆนะเป็นแบบนี้ กลางคืนก็จะมีร้านอาหารเข้ามาเป็น cafe house Family House เนี่ย คลองสวยนะจริงๆตรงนี้ถ้ามีสะพานข้ามไปเนาะ ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งก็ได้ สร้างสะพานแขวน นี่ค่ะกำแพงทุกคน จะเป็น ต้นยางพาราต้นแรกอยู่ด้านในกำแพงนี้เราจะมีทางเข้าลอดใต้สะพานแคบนะฮะ ต้นเงาะต้นแรกอยู่ในนี้เลยนี่ฮะเห็นไหมครับจะโดน ต้นหูกระจงเหรอฮะบังอยู่ ด้านในจะเป็นสวนแล้วก็โรงเรียนนาสารทุกคนครับ ซอยในสวนบ้านในสวนหนึ่งนะครับนี่ฮะสะพานแคบทุกคนคือมีทางลอดใต้สะพานแคบไปคลองฉวางไปพิซซ่าแอดลุยน้ำอีกแล้วทุกคนมันเหลือรองเท้าจะเปียกเห็นไหมฮะขวามือเข้าไปในนี้ฮะเป็นศาลาก็จะเป็นต้นยางพาราต้นแรกไม่ไปน้ำแล้วรองเท้าเปียกกว่าจะแห้งนี่ฮะสะพานแคบสวยมากบางคนต้องไปถ่ายจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วจะเห็นภูเขาหินปูน รถไฟมาก็จะสวยมากเลยครับทุกคน เขาบอก แต่ถ้าเกิดถ่ายอีกทางหนึ่งก็จะเห็นฝั่งนี้ นะฮะ เอาเป็นว่าเราเดินลัดตรงนี้กันเนาะ ให้เห็นบรรยากาศสดๆกันทุกคน ความจำก็เต็มอยู่นี่แหละลบแล้วลบอีกเดี๋ยวต้อง โพสต์ ที่บ้านในสวนก่อนที่จะเช็คเอาท์ นะครับ นี่ฮะทางเข้าโรงเรียนนาสาร วัดนาสารเมื่อวานเราไปมาแล้วฝากติดตาม EP ก่อนๆด้วยนะครับนี่ฮะลอดใต้สะพาน เลี้ยวขวาเข้าไปรถไฟได้เลย สถานีรถไฟประมาณ 800-900 เมตรเดี๋ยวเราไปทางนี้ก็ได้ เอ๊ะหรือว่าเราควรจะไปลอดใต้สะพานสูงเนาะ มันจะเห็นทางรถไฟได้ชัดกว่า นี่จ้าเราลอดใต้สะพานตรงนี้ได้สบายๆเลย ตรงไปก็ ไปแลนด์มาร์คที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดินไปเรื่อยๆเส้นทางตรงนั้นก็จะเป็นถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์แล้วเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปถ่ายจุดสะพานแคบที่สวยที่สุดได้แต่เราเลี้ยวขวาเพื่อจะได้เห็นว่ามีภูเขาหินปูนเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าจะถ่าย ย้อนไปทางนี้ตอนรถไฟมาหรือจะถ่ายตอนที่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วรถไฟ มาจากสถานีบ้านนาสารก็จะได้วิวที่เห็นภูเขาสวยแต่ นะฮะ แต่เรากำลังเดินไปรถไฟเนาะ นาสารเพื่อจะเช็คเวลาว่ามีขบวนไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะมีเที่ยว5 โมงเย็นแล้วก็2 ทุ่มอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะไปถึงราชบุรีประมาณ ตี 5หรือว่าตี 3อะไรประมาณนี้ต้องเช็คดีๆฮะถ้าเกิดใครจะไปลงที่ราชบุรีนี่สวยเนาะ นี่ค่ะทุกคนเราปีนตรงนี้ค่ะมาทางรถไฟ จริงๆถ้าเกิด search หาใน Google เราก็จะเห็นสะพานแคบว้ายไม่เห็นนะทุกคน ต้องไปใกล้ๆ นี่ค่ะ แต่ถ้าเราเดินไปตรงนี้อันตรายนะ รถไฟจะมา นี่ค่ะ นี่ค่ะรูปทุกคนจะเห็นนะฮะเห็นชัดไหม นี่ค่ะ จะเป็นรถไฟที่แบบอยู่ในสะพานเลยเห็นไหมฮะแต่มันจะเร็วนะฮะรถไฟวิ่งเนี่ยต้องจับภาพให้ทัน ทุกคนลอง search หาดูนะฮะเป็นสะพานที่มีโครงสร้างแคบที่สุดสะพานรถไฟนะครับทุกคน ระยะยาวความยาวเขาบอก100 กว่าเมตร150 เมตรแต่เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้ค่ะเรียบกับทางรถไฟเลยแต่ในมุมของสะพานแคบเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เห็นนะถ้าเกิดเห็นกับตาก็จะชะเง้อดูได้เลยทุกคน เอาเป็นว่าต้องตาม EP อื่นแล้วก็ search หาประกอบความรู้ไปด้วยใน Google YouTube นะฮะ พิมพ์ว่า สถานีรถไฟสะพานแคบนาสาร นี่จะเป็นทางข้ามทางรถไฟตรงนี้นะฮะทุกคนต้อง ระวังนิดหนึ่ง ข้ามไปโรงเรียนนาสารนั่นเอง ที่บรรยากาศเช้าๆทุกคนครับ ของ นาสาร เมืองเงาะอร่อยที่สุดในโลก โอ้ดูต้นแก้วมังกร ที่เด็กๆกำลังจะไปเรียนรับการศึกษานะฮะ นี่ตรงไปรถไฟเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะมีร้านขนมจงขนมจีนเนาะหลายร้านแต่เราไปป้าจงขนมจีนนะอร่อยจริงฮะ ถ้าจะกินอาหารเช้าต้องไปเล็กอาหารเช้าติ่มซำเล็กตรงทางไปในเมืองเนี่ยอยู่ไม่ไกลฮะ แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิ อยู่แถวแถวหน้าสถานีรถไฟเลี้ยวขวาไปข้าวคลุกกะปิมีข้าวน้ำพริกลงเรือนั้นก็อร่อยแซ่บอยู่นะ แต่บอกตรงๆถ้าเป็นขาหมูเนี่ย เรายังไม่ได้กินฮะเพราะว่าเวลาจะไปถ่ายไปอะไรสมมุติว่าเราอยากจะไปบอกต่อเนี่ยต้องติดต่อล่วงหน้า อันนี้ต้นอะไรฮะเหมือนจำปาดะเลยเนาะ จำปาดะหรือขนุน ติดต่อล่วงหน้าว่าจะขอเข้าไปถ่ายนะไปถ่ายทำลงคลิปอย่างนั้นยังคุย นะฮะ แต่เราไปเจอร้านขาหมูหนึ่งแถวรถไฟไม่ประทับใจเลย นะฮะแต่จริงๆอยากนะอยากไปถ่ายว่าอร่อยไหมเพราะขาหมูในนี้ที่นาสารหายากนะฮะยังไม่เจอขาหมู เราก็จะติดต่อไปล่วงหน้าว่าจะเข้าไปนะได้ไหมเขาก็จะบ่ายเบี่ยงฮะมีขาหมูมีข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะฮะ นี่บรรยากาศเขาก็จะบ่ายเบี่ยงเดี๋ยวจะถามลูกแล้วก็หายเงียบไปเลย หายเงียบไปเลยฮะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปฮะไม่ใช่หมายความว่าทุกร้านเราจะไปกินแล้วเราจะไปถ่ายบางร้านยังไม่ทันได้ไปด้วยซ้ำนะฮะทุกคนอย่านึกว่าร้านในโลกเนี่ยเราจะไปเหยียบได้นะฮะบางทีเขาก็ไม่ได้ต้อนรับเรา ถูกไหมฮะ ก็เราไม่ว่ากันไม่โกรธกันเพียงแต่เราต้องพิสูจน์ฟ้าดินว่าเหมือนติดต่อที่พักอะฮะ ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดโทรไปบอกว่าเอ้ยสนใจจะไปถ่ายโปรโมทอะไรประมาณประชาสัมพันธ์ให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะแบบจะรู้เลยว่าที่นั้นควรจะไปไหมเพราะบางที่โรงแรมเป็นร้อยร้อยร้อยพันพันถูกไหมเขาก็อาจจะบ่ายเบี่ยงว่าไม่พร้อมผู้จัดการไม่อยู่อย่างเงี้ยยังไม่ควรไปถ้าเกิดเขาไม่ติดต่อกลับให้ความร่วมมือแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ดีจริงที่เราควรจะไปเหยียบไปเยือนถูกไหมฮะแต่อย่างที่บ้านในสวนโฮมสเตย์หรือที่แลคอนนอนบาร์โรงแรมเดอะเรส